สถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองดำเนินมาจนถึงขณะนี้นะคะ หลายคนเล็งเห็นว่าสังคมนั้นมีความคิดความเชื่อที่หลากหลาย และนักวิชาการก็มองว่าแม้จะมีความต่างแต่ว่าความสงบสุขอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ขณะที่คนรุ่นใหม่บอกว่าเขาได้เรียนรู้วิธีการใหม่ๆในการทำงานและการใช้ชีวิตค่ะ
เศรษฐกิจที่ก้าวหน้าจนถึงระดับมหาอำนาจของประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเป้าหมายร่วมกันของคนญี่ปุ่นทั้งประเทศ หลังจากต้องประสบกับความพ่ายแพ้และสูญเสียในสงครามโลกครั้งที่2เมื่อ 60 ปีที่แล้ว สำหรับประเทศไทยเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมองว่าอาจเป็นจุดที่ทำให้คนไทยได้กลับมาทบทวนและมองหาเป้าหมายร่วมกัน ซึ่งสิ่งที่ควรเป็นเป้าหมายสำคัญ คือการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข
ของเรามันมีความหลากหลายกว่าของเรามันเจอตอนนี้เนี่ยเรามาเจออิทธิพลของโลกาภิวัตน์แล้วทำให้อย่างว่าบางคนก็มองอินเตอร์มีทัศนคติแบบ ออกต่างประเทศบางคนก็หันกลับมาหาวิถีชีวิตพื้นฐาน ท้องถิ่นของเราไม่น่าจะทำให้เกิดความขัดแย้งแต่ว่าก็ ต้องยอมรับซึ่งกันและกันว่าถ้าเขาต้องการจะออกต่างประเทศก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเขาอยากพอใจอยากจะ อยู่กับชีวิตท้องถิ่นก็ควรจะเป็นสิทธิ์ของเขา
ขณะที่คนรุ่นใหม่พูดถึงสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงความหลากหลายในสังคมไทยไม่เฉพาะเหตุการณ์ทางการเมืองแต่ยังรวมถึงความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงการแย่งชิงทรัพยากรที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ในส่วนของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็มีความเชื่อว่าในเรื่องของเสรีภาพแล้วก็สิ่งที่เราคิดเราตั้งใจเราอยากจะทำนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่มันข้ามในเรื่องของความขัดแย้งไป แล้วก็รู้จักในเรื่องของการที่จะเวลาเราทำงานร่วมกันหรือว่าเป็นทีมงานหรือว่าทำงานร่วมกับคนอื่นๆเนี่ยก็การรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญที่มันจะก้าวข้ามเรื่องของความขัดแย้งไปได้
คนทำงานด้านออกแบบนวัตกรรมและการลงทุนทางสังคมบอกว่าเขายังได้เห็นความพยายามของทั้งสังคมที่จะปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติท่ามกลางสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยคนที่มีความแตกต่างและมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาประเทศเฮติเพิ่งจะเผชิญกับแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 200 ปีนะคะ มาวันนี้เกิดแผ่นดินไหวในประเทศชิลีค่ะ ซึ่งวัดแรงสั่นสะเทือนได้สูงถึง 8.8 ริกเตอร์นะคะ ถือว่ารุนแรงกว่าที่เคยเกิดขึ้นในเฮติ และเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตกว่า 70 คนแล้วนะคะ ถือว่านี่เป็นเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 25 ปีของชิลีค่ะแผ่นดินไหวขนาด 8.8 ริกเตอร์ในครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนของชิลีนะคะ เวลาประมาณ 3:34 น.ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งตรงกับเวลาในประเทศไทยคือ 13:30 น.
ศูนย์กลางอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกห่างจากเมืองเทาก้าประเทศ
Donde
ชิลี
hubo diversos derrumbes principalmente.
ไปทางตะวันตกเฉียง ใต้ 105 กิโลเมตร
No hay un número de víctimas aún
ลึกลง ไปใน
confirmado con solo esta persona
ทะเล 35 กิโลเมตร
y se dijo que en el transcurso de la mañana, cuando salga la luz del día.
ค่ะ จุดที่ เกิดเหตุนี้อยู่ห่างจากกรุงซานติเอโกซึ่งเป็นเมืองหลวง
Ya, así que logramos
ประมาณ 300 กิโลเมตรนะคะ
rescatar a toda la gente, se evacuaron las torres.
และทางศูนย์เตือนภัยคลื่นสึนามิ แปซิฟิกของ
Las personas las tenemos en este momento en el bandejón central del parque aquí al frente de La Reina.
สหรัฐ แจ้งเตือนประชาชนใน ชิลี และเปรูให้เตรียมรับมือ คลื่นสึนามิ
Ya, así que esperamos poder,
ส่วนประเทศ เอกวาดอร์โคลัมเบีย
mientras vamos evaluando, estamos sacando las víctimas.
ปานามาคอสตาริกา และแถบแอนตาร์กติกา ก็ถูกเตือนให้เพิ่มความระมัดระวังค่ะ เพราะตามปกติแผ่นดินไหวที่มีขนาดรุนแรงระดับนี้นะคะ มีโอกาสมากที่จะเกิดคลื่นสึนามิที่มีอานุภาพ
El epicentro ha sido definido con mayor claridad y este ha sido
สูง และต่อมาก็มีประกาศเพิ่มเติมให้ออสเตรเลียและหมู่เกาะทุกเกาะ
definido a 63 kilómetros suroeste de la ciudad de Cauquenes.
ในมหาสมุทรแปซิฟิก นั้นระวังคลื่นสึนามิ
Es ahí donde está el epicentro con
รวมแล้วมีทั้งหมดกว่า
un
50 ประเทศที่ได้รับคำเตือนให้เฝ้าระวัง
grado de 8,3.
ค่ะ
Perdón, en Duqueco con Bilbao, en la comuna de Las Condes, 50 autos destruidos cuando se destroza, se desploma y cae sobre ellos la plaza de estacionamiento.
ซึ่งนางมิเชล เบเชเล่ประธานาธิบดี ของชิลี ขอให้ประชาชนอยู่ใน ความสงบ และติดต่อเจ้าหน้าที่หากต้องการความช่วย
La otra información relevante.
เหลือนะคะ แต่ว่ายังมีปัญหาเรื่องการ สื่อสาร
Ahí vemos lo que nos contaba Fernando Reyes, bien impresionante, fachadas destruidas,
เนื่องจากแผ่น ดินไหวนั้นทำให้สัญญาณโทรศัพท์และไฟฟ้า ไม่สามารถใช้งานได้
cornisas desplazadas,
เว็บไซต์ข่าวและสถานีวิทยุหลาย
rodados,
แห่งขัดข้องไม่ให้บริการข่าวสาร
incluso que se caen techos, se caen
El centro
ข้อมูลนะคะไม่สามารถใช้การได้เช่นกัน
acá del Parral, estoy en la calle de Mario Mujica, que es una de las calles centrales en las afueras del hospital, y ya se ven campamentos improvisados de gente que está
รวมถึงสนามบินใน กรุงซานติเอโกหยุด ให้บริการ เครื่องบินทุกเที่ยวถูกยกเลิกค่ะ จนกว่าจะต้องรอประกาศครั้ง ต่อไป ส่วนตัวเลขของผู้เสีย
tratando de conciliar el sueño a esta hora del
ชีวิตตอนนี้มากกว่า
Con toda certeza estamos detectando zonas de
70 คนแล้วนะคะ แรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ถึง
las regiones de
กรุงซานติเอโก ซึ่งเป็นเมืองหลวง
Maule y Biobío y probablemente también la Araucanía.
มีอาคารสั่นไหว นาน
Estamos esperando más información al respecto.
10-30 วินาที และชาวชิลี ในเมืองหลวง
Vamos a viajar, vamos a ponernos de acuerdo con las distintas autoridades para poder ir a distintos lados de estas regiones que son las más afectadas.
ต่างตื่นตระหนก ออกมาอยู่นอก อาคารเพราะเกรงว่า จะเกิด after shock ตามมาค่ะ และมีรายงานแล้วว่าเกิด after shock มากกว่า 25 ครั้ง ย้อนไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2503 ชิลีนั้นเคยเผชิญกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด 9.5 ริกเตอร์นะคะ และครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต 1,655 คน รวมถึงเกิดคลื่นสึนามิพัดถล่มชายฝั่งญี่ปุ่น และเกาะฮาวายของสหรัฐด้วยค่ะ ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ นายชวนนท์อินทรโกมารสุตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ในกระทรวงการต่างประเทศกำลังตรวจสอบถึงจำนวนคนไทยที่อยู่ที่ชิลีนะคะ
あまり普段それほど地震。
แต่เบื้องต้นยังไม่มีรายงานว่าคนไทยที่นั่นได้รับบาดเจ็บค่ะเบื้องต้นข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าคนไทยอาศัยอยู่ในกรุงซานติเอโกเมืองหลวงของชิลี 30-40 คนนะคะ ส่วนตัวเลขที่ระบุมาก่อนหน้านี้ว่า 80 คนที่ออกมานั้นกำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบที่มาอยู่ค่ะ ซึ่งคาดว่าไม่มีคนไทยที่บาดเจ็บจากรายงานข่าวในช่วงแรกนะคะ เนื่องจากศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในมหาสมุทรห่างจากเมืองหลวงของชิลี 317 กิโลเมตรค่ะ แต่เมื่อสักครู่สำนักข่าว BBC ของอังกฤษรายงานว่าตอนนี้มีคลื่นสึนามิเกิดขึ้นในมหาสมุทรที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วค่ะ ส่วนในบ้านเรานั้นถือว่าเป็นความสูญเสียของคนในวงการบันเทิงอีกท่านหนึ่งนะคะและจากนี้ไปคุณผู้ชมคงไม่มีโอกาสได้เห็นคุณกำธรสุวรรณปิยศิริหรือ และอีกท่านคือคุณนันทวันเมฆใหญ่ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยาที่คนในวงการบันเทิงถือว่าเป็นต้นแบบมาออกงานเคียงข้างกันอีกต่อไปค่ะเพราะว่าคุณกำธรซึ่งเป็นอดีตพระเอกและนักร้องชื่อดังเป็นเจ้าของเสียงพากย์เปาบุญจิ้นเสียชีวิตแล้วเมื่อช่วงบ่ายค่ะ
เป็นภาพคุ้นตาผู้ชมในทุกเวที ไม่ว่ายามใดที่กำธรสุวรรณปิยศิริและนันทวันเมฆใหญ่ออกงานด้วยกัน ก็มักได้รับคำเชิญให้ขับร้องเพลงคู่กันเสมอ เพราะทั้งคู่เป็นทั้งนักร้องนักแสดงที่มีผลงานร่วมกัน และยังเป็นคู่สามีภรรยาต้นแบบของคนวงการบันเทิง ที่ครองรักกันยาวนานมากว่า 40 ปี จากนี้ไปภาพที่เห็นคงเป็นเพียงอดีต เพราะกำธรสุวรรณปิยศิรินักแสดงอาวุโสเสียชีวิตเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด กำธรเป็นพระเอกละคร นักพากย์ภาพยนตร์ และเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์รุ่นแรกของช่อง 4 บางขุนพรหมซึ่งสวลีผกาพันธ์หนึ่งในเพื่อนร่วมวงการที่รู้จักกันมาไม่น้อยกว่า 50 ปี ยังคงจดจำกำธรได้เสมอมา
เสียดายอ่ะเสียดายคุณกำธรเป็นคนดีเป็นสุภาพบุรุษ เป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีเป็นเพื่อน <coughs> เป็นเพื่อนที่ดี คุณเศรษฐามาบอกขณะที่เรากำลังจะเปิดฉากพอดีเลยกำลังจะเปิดฉากคอนเสิร์ตพอดี ก็รับก็ตกใจเพราะว่ามันเร็วมากไม่ถึง2 เดือน
เขาเป็นดาราดังอยู่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมนะร้องเพลงก็ได้การแสดงก็ดี นั่นมันนิสัยบนเวที แต่นิสัยนอกเวทีดีกว่านั้นอีกเขาเป็นเพื่อนที่ดี นะไม่เคย ให้ร้าย ไม่เคยว่าใครสนุกสนานร่าเริงไปวันๆ เขาเป็นคนดีจริงๆฮะ
ยังมีศพที่เราสงสัยว่าเป็นเฉินซื่อเหมยจากวัดไปหวินอีกนะ
เสียงพากย์ในบทเปาบุญจิ้นละครชุดเรื่องดังจากฮ่องกง
คดีเนี่ยถือว่าชัดเจนมาก
เป็นอีกผลงานสร้างชื่อให้กับกำธรสุวรรณปิยศิริ
ดาบที่หันฉีทิ้งเอาไว้ สลักคำว่าจวนราชบุตรเขย
ในช่วงวัยประมาณ 60 ปี
ก็พิสูจน์ได้ว่า
แม้จะได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำจากผลงานเรื่องนี้
หันฉีเป็นองครักษ์ของจวนราชบุตรเขย
แต่การทุ่มเทให้กับการพากย์ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้กำธรเริ่มป่วย
ข้าว่าราชบุตรเขยคงปัดความรับผิดชอบไม่พ้น
ต่อมาพบว่าเป็นโรคไตต้องเข้ารับการฟอกไตอย่างสม่ำเสมอ กำธรถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อต้นสัปดาห์ด้วยอาการท้องเสียอย่างรุนแรง และเสียชีวิตเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ด้วยวัย 74 ปี โดยศพจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมกุฏกษัตริยาราม และกำหนดจัดพิธีรดน้ำศพในวันจันทร์ที่ 1 มีนาคม
อยู่กลางใจ พี่ ดวงดี